เก็บของเก่าอยู่ดีๆฮะเปิดมาตกใจเจอระเบิดสองลูกตำรวจสภ.พระประแดงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี เข้าตรวจสอบหลังจากรับแจ้งนะครับว่าพบระเบิดจำนวนสองลูกภายในกระสอบปุ๋ยสีขาวจากการตรวจสอบพบว่าระเบิดดังกล่าวมีลักษณะคล้ายลูกกระสุนปืนใหญ่ส่วนคนที่พบระเบิดดังกล่าวคือคุณบูงาและคุณสมชายซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะครับเขามีอาชีพเก็บของเก่านี่แหละครับทั้งคู่บอกว่ากำลังหาเก็บของเก่าตามถังขยะและข้างทางนะครับจนไปค้นถังขยะริมถนนในซอยหนึ่งเข้าไปเจอกับกระสอบสีขาวก็เลยเก็บกลับมาเพื่อจะมาคัดแยกนะของที่หาได้ที่จะไปขายเนี่ยนะครับจนเช้าเมื่อวานนี้ภรรยาแกะกระสอบดังกล่าวออกมาดูตอนเก็บเขาไม่ได้แกะเขาก็ยกมาทั้งกระสอบเลยแต่พออีกวันรุ่งขึ้นเนี่ยมาแกะดูอ้าวมาเจอระเบิดสองลูกนะฮะซึ่งในระเบิดมีเสื้อผ้าในระเบิดสองลูกนี้นะฮะมีเสื้อผ้าสองชุดเข็มขัดหนึ่งเส้นด้วยซึ่งระเบิดสองลูกห่อด้วยเสื้อยืดสีน้ำตาลอีกหนึ่งชั้นนะครับตกใจมากบอกญาติให้แจ้งตำรวจเลยครับ
ค่ะ อ้อ